จำลองเหมือนกับ เราไปกางเต็นท์ตอนฝนตก เกือบ5 เซนนะครับ ตรงนี้2 นิ้ว โอเคครับเดี๋ยวมือเปียกละ เดี๋ยวเรายังไม่พอแค่นี้นะครับเราจะเอา ผ้าห่มมาปูทับแล้วก็ เอาหมอนมาวางเราเข้าไปนอนจริงๆครับจำลองเหตุการณ์จริงๆ <laughs> ชัดเจนเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบ การกันน้ำของ พื้นเต็นท์ vidalido ตัวนี้นะครับ จากคลิปที่แล้ว เราได้ วัดมิติความกว้างความยาวความสูงไปแล้วเดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอแนะนำให้บริเวณมุมจออย่างนี้นะครับสำหรับ เรื่องของมิติเต็นท์นะครับว่ามีความกว้างความยาวความสูงเท่าไหร่สำหรับ vidalido Instant XL นะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมา ทำการทดสอบ พื้นเต็นท์ vidalido เนี่ยมันสามารถ กันน้ำได้ดีขนาดไหนนะครับ ถ้าไปกลางหน้าฝนนะครับ จะต้องขนหมอนขนผ้าห่มขนที่นอนหนีขึ้นไปเก็บบนรถหรือเปล่านะครับ ผมก็จะถ่ายเทคเดียวเลยเปียกเป็นเปียก ไม่เปียกก็คือถือว่าคุณภาพดีมากเรามาเริ่มกัน
เดี๋ยวผมจะจำลองให้บริเวณโรงรถตกนะครับ ซึ่งมันเป็นพื้นที่ลาดเอียงลงไปท่อน้ำนะครับ ให้เหมือนกับว่า อยู่ในสถานการณ์ โดยการเอากาวคืนนี้ ปิดรูท่อ เราก็จะเอาสายยาง เติมน้ำเข้าเรื่อยๆดูนะครับ มาเริ่มกันเลย พื้นที่เราก็ จำลองพร้อม เราจะเอาผ้าเขาเรียกผ้าอะไร กาวชีทของผมนี่แหละ กั้นไม่ให้น้ำลงท่อข้างล่างนะครับ แล้วเราก็จะปล่อยน้ำลงไป ขณะที่ทดสอบเราก็จะปล่อยให้น้ำในสายยางมันไหลลาดลงไปเรื่อยๆนะครับ จำลองเหมือนกับ เราไปกางเต็นท์ตอนฝนตก โอเคนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเยอะๆหน่อยนึง
ในระหว่างที่รอน้ำ ให้มันท่วมขังนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเต็นท์กัน วันนี้เราทดสอบแค่เต็นท์นะครับว่า น้ำที่ไหลเข้าไปใต้พื้นเต็นท์เนี่ยมันจะซึมขึ้นมาเปียกที่นอนหมอนมุ้งผ้าห่มเราได้หรือเปล่านะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันซึมลงด้านล่าง เราจะลองวัดระดับน้ำดูนะครับ ตรงนี้ได้3 เซนกว่า3 เซนกว่าบริเวณมุมนี้ได้4 เซนประมาณ4 เซนนะครับ โดยเฉลี่ยประมาณ4 เซนติเมตรแล้วจุดที่ลึกที่สุด ได้เวลาที่รอคอยนะครับ เราจะเอา inner เปียกไม่เปียกไม่รู้นะครับเราจะถ่าย take เดียว เพราะเราก็อยากรู้นะครับว่าถ้าเราไปกางเต็นท์หน้าฝนมันจะเข้าไปเปียก เข้าของในเต็นท์หรือเปล่านะครับ เปียกแล้ว ตอนนี้เริ่มเห็น ชมหน้าแล้วนะครับว่าพื้นเต็นท์มันกันน้ำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตากล้องมาถ่ายข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะว่าเรา ขังน้ำไม่อยู่ นี่นะครับ มัน
โทษ
ก่อนจะเอาผ้าห่มเอาหมอนลงมาปูดูนะครับ เรามาดูสภาพก่อน เพื่อเป็นการให้เห็นชัดเจนว่ารั่วไม่รั่ว
ปริมาณน้ำยัง วัดสิ
ลองดูนะครับ น้ำข้างนอก เกือบ5 เซนนะครับ ตรงนี้2 นิ้ว เกือบ5 เซน แพนมาดูข้างในครับไม่ต้องตัดกล้อง ครับ สองมือผมเปียก ครับ
น้ำ
ข้างนอก
กำลังได้ที่
ข้างนอก
โอเค
โอเคครับแล้วมือเปียกละ เดี๋ยวเรายังไม่พอแค่นี้นะครับเราจะเอา ผ้าห่มมาปูทับแล้วก็ เอาหมอนมาวางแล้วก็จะเอากล่อง ลังกระดาษนะครับ มาทับบนผ้าห่มอีกทีนึง เพื่อเป็นการกดน้ำหนักจำลองเหมือนกับว่าเรานอนในเต็นท์ขณะที่ มีน้ำไหลเข้าใต้พื้นดูนะครับว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับจะเข้ามาซึมเปียกหมอนเปียกผ้าห่มหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ เราจะเอาผ้าห่มผืนที่เราใช้ในการไปแคมปิ้งจริงๆนะครับเนี่ย ผืนสีฟ้าผืนเนี่ย ถ้าใครได้ดูตอนที่เราไป แคมปิ้งไปเที่ยวนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่
โห
อันนี้ให้ แม่บ้านนะครับเข้าไป ทดสอบกลางนะครับ โดยเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่เห็นน้ำซึมขึ้นมาบนพื้นนะครับ
ยุบยับยุบยับอะ
อาจจะมีเหงื่อหยดบ้างครับ
ยังไม่เห็นน้ำค่ะแต่ว่ามันจะ
ลองเอามือจับพื้นดู
ยึมยำดึมดำอยู่
จับพื้นมุมนั้น
เนี่ย
ตรงนั้นเป็นน้ำนะครับ
มีเสียง
ชัดๆเลย ตอนนี้ เราเอาผ้าห่ม ฝั่งนั้นเราตั้งใจจะเอายัดมุมนะครับตอนนี้มันยังไม่ชิดเท่าไหร่เอายัดเข้าไปหน่อย
โอ้ย
อัดเข้าไปที่มุมหน่อยครับ
เหมือนกับนอนอยู่บน
เพื่อเป็นการทดสอบว่า
เตียงน้ำอ่ะ
ตรงมุมเต็นท์เนี่ยน้ำมันซึมได้ไหมนะครับเพราะว่าหลายท่านสงสัยว่า น้ำมันจะซึมเข้าตะเข็บตรงมุมเต็นท์ได้หรือเปล่านะครับ และอีกที่หนึ่งที่เห็นคนเคยถามเนาะ ตรงนี้
ตะเข็บ
ตรงตะเข็บตรงนี้นะเนื่องจากว่าไซส์ XL เนี่ย ไซส์ XL มันจะมีการต่อตะเข็บที่พื้นนะครับ เราจะเอา ของหนักๆมาทับอีกทีหนึ่งตรงนี้ยังเป็นน้ำอยู่นะครับเนี่ย ให้ดูชัดๆก่อนตรงตะเข็บนะครับ นี่นะครับ วัตถุดูดน้ำชิ้นต่อไปนะครับหมอน
เอาฝั่งนี้เลยเนาะ หรือว่าเอาฝั่งโน้นเลย
เอาทางลึกเลย
อ๋อเยอะ
คือบริเวณนั้นจะลึกกว่านะครับบริเวณตรงนั้นจะลึกเพราะว่ามันเป็น ทางลาดลงท่อระบายน้ำนะครับ เราเอาผ้ายางเอาผ้าใบมากันแน่
อืม
หมอนสองใบนะครับ สิ่งของที่เราจะ เอาไปทับผ้าห่มอีกทีนึงนะครับ
มองเห็นไหม
เป็นลังกระดาษ
ถ้า
5.1 กิโลนะครับ
อ่ะ
พื้นข้างล่างราบเรียบนะครับเป็นระนาบเพื่อที่จะให้แรงกดมัน ทั่วถึงนะครับ
ยาง
อีกอันนึงนะครับกล่องใส่หลอดไฟ ในการไปแคมปิ้งของเราเองนะครับ
วางเลยนะวางตรงไหนนะตรงกลาง
เดี๋ยวกล่องนี้เอา แถวแถวข้างหมอนก็ได้
ข้างหมอน
นู่นตรงนี้นะครับ
อืม หมาวิดา
ชิ้นต่อไปนะครับ
อันนี้วางตรงไหน
อันนี้เอาวางตรงตะเข็บ
ตะเข็บ เข็บตรง
แถวตะเข็บ
นี้
เลือกดูก่อนก็ได้
เจอแล้ว
นี่นะครับตะเข็บกดน้ำดูมีน้ำไหม น้ำตรงนี้จะตื้นกว่านิดนึง ไม่ต้องทับสายยางนะครับ อันนี้5 กิโล 3ใช่ไหม
51
5 กิโล 1 ขีด 3 กิโลครึ่งนะครับเราทับผ้าห่มเอาไว้แล้ว ถ้ามันซึมได้จริงๆมันก็จะดูดซับ น้ำขึ้นมาเปียกผ้าห่มเดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับว่าผ้าห่มถ้ามันเปียกน้ำสีมันจะเข้มขนาดไหน หรือถ้ามันซึมขึ้นมาเองได้ก็ ยอมแพ้นะครับ
จับเวลา
เราจะมาดูเวลากัน ขณะนี้เวลา 11:48 น.นะครับวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม 2563 นะครับ48 นาทีเราจะทิ้งไว้สัก เกินเที่ยงไปเนาะสัก
นอนเล่นโทรศัพท์รอ
แม่บ้านบอกว่าลองนอนดูไหม
<laughs> วี
<coughs> อ่ะนอนดู
นอนตลอดเลยนะ
ลองเอามือกดดูก่อน
มันเหมือนกับเตียงน้ำอ่ะ
มาดูใกล้ๆนะครับ
มันดุมดึมดุมดุมอ่ะ ดู
อันนี้ โอ้ดูมือนะครับ
สัมผัสได้
ที่เดิมที่เดิมนิ่งๆ
เนี่ยบึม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 เลย
อันนี้ไม่ใช่ที่นอนเป่าลมนะครับ อันนี้เป็นผ้าห่มธรรมดา ข้างล่างนี่เป็นน้ำเลยนะครับ
น้ำนี่ยังเปิดตลอดหรือปะ หรือปิดแล้ว
เปิดเป็นแบบ
โอ้
ไม่ได้ปั๊มนะครับ เปิดน้ำ
มันเยอะขึ้นนะนี่เหมือนเยอะขึ้นนะ
หรอ อ่ะเราจะนอนดูนะครับ
อ่ะ นอนเล่นโทรศัพท์รอ
นอนเล่นไปสักเที่ยง5 นาที เราจะนอนเล่นอยู่ตรงนี้แหละ
เหมือนกับเราหลับอยู่เลย
เอาพัดลมมาเป่าด้วย <laughs> ว่าร้อน
โอเคโอเค
บายบาย เดี๋ยวเจอกันครับ ในระหว่างที่เราทำการทดสอบนะครับ เราก็จะ เปิดน้ำสายยางเติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับจำลองให้เหมือน เรากางเต็นท์กลางสายฝนจริงๆนะครับ เติมน้ำเข้าไปใต้พื้นเต็นท์ นี่คือด้านนอกนะครับ เราเข้าไปนอนจริงๆครับจำลองเหตุการณ์จริงๆ มีผ้าห่มมีหมอน มีลังหนัก3 กิโลครึ่งนะครับกล่องพลาสติกแล้วก็ เอา ปึ้งกระดาษ A4 นะครับหนัก5 กิโลกว่า ทับ บริเวณตะเข็บ ซึ่ง XL มันจะมีตะเข็บตรงกลางนะครับ พาดยาวตรงนี้ นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าการต่อตะเข็บของพื้น น้ำมันจะซึมเข้าได้ไหมนะครับก็เลยทดสอบกันให้ดูเลย ตอนนี้เวลาผ่านไปเท่าไหร่
5:59
หันมาดู
เดี๋ยวนะคะ
11จะเที่ยงละอีก1นาทีจะเที่ยง ผ่านไป7นาที
ดึงดึงดึง
บริเวณที่ผมจะนอนครับตัว
อีกสัก10
ดูพื้นนะครับดูพื้น
เลือกยาก
<laughs> ชัดเจนเลยนะครับ ดูบน หัวนอนเรานะครับ เลยหมอนไปเป็นอะไร ครับ ประมาณนี้เลยนะครับความลึก อันนี้ด้านข้างเต็นท์นะครับ โฟกัสไปที่น้ำ ครับ ผมลองเอามือดันเต็นท์กระเพื่อม โอเค บริเวณนี้คือตะเข็บของพื้น ครับ ใช้กล่องกระดาษหนัก5กิโลทับไว้ ส่วนนี้ไม่ทับก็ตรวจสอบได้นะครับ เวลาเท่าไหร่ละ
เที่ยง3 นาที
เที่ยง3นาที ผมลองนอนแล้วเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง มันยวบยาบมากเลยเหมือนอยู่บนแพเลยครับ เนี่ยหมอน ใต้หมอนเป็นผ้าห่มธรรมดานะครับแล้วก็ใต้ผ้าห่มก็คือพื้นเต็นท์เลยไม่มีอะไรรอง ตอนนี้เวลาเที่ยง8นาทีนะครับเราเริ่ม 11:48 ตอนนี้ก็20นาทีเต็มเป๊ะนะครับ ภายใน20นาที เราก็นอนอยู่ในนี้เลย เดี๋ยวเราลุก
เฮ้ย เฮ้ย
มีจุดซึมนะครับ
มีน้ำซึม
เดี๋ยวเราไปดูจุดซึมเพิ่งมองเห็นเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตรงมุมเต็นท์ น้ำเข้ามาได้
มีอีกไหมอ่ะเดี๋ยวจะลองรื้อ
อย่างที่บอกนะครับเทคเดียว รั่วเป็นรั่ว
เดี๋ยว
<laughs>
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เอาหงายหมอนดูหน่อย
ไม่มี ยังปกติ
สองข้างสองข้าง
ปกติ หยุด
ตรงบริเวณ
อันตราย
ตะเข็บนะครับ อันนี้โดนทับ เราจะไม่ตัดนะครับ จะเร่งวิดีโอบางช่วง
ไม่มี
เป็นยังไง
ไม่ซึมนะ
เข้าไปดูใกล้ๆน้ำใต้ยังมีไหมลองเอามือกดดูครับ
ปกติดี ยังมีอยู่ค่ะน้ำแต่ว่ามัน ไม่ซึมนะ
ครับข้างนอกยังมีน้ำอยู่ เห็นนะครับ โอเค
มุมทางโน้น
เช็ค
เปียกนะ
พลิกขึ้นมา
มุม
พลิกขึ้นมา ไม่พลิกตรงนี้ขึ้นมาก่อน ให้ดูว่าตะเข็บมันเป็นยังไง
อ๋อ
แล้วมีตรงนี้
มีซึม
นิดนึงนะครับ นี่ตรงนี้วงหนึ่ง
แล้วก็ที่มุมนี่แหละ
น่าจะเป็นรอยซีลที่ไม่สนิท แล้วก็มุมนะครับมุมตรงนู้น
มุมจากตรงโน้น
เนื่องจากว่ามุมด้านซ้ายมือเนี่ย มีน้ำเข้าชัดเจนนะครับ
เห็นน้ำ
มุมด้านขวา
เปียก
นะครับที่เราอัดไว้
เริ่มเปียก
เปียก
แล้วก็มี
โอเคนะครับ
เป็นรอยเปียกๆของน้ำอยู่นะ
สรุปก็คือตรงมุมนะครับ
จะเริ่มซึมเนาะ
ที่จะกันน้ำไม่ได้นะครับตรงมุมเต็นท์
ใช่ไหม
ตรงบริเวณนั้นคือบริเวณที่น้ำลึกที่สุดนะครับ แล้วผ้าห่มเป็นไงที่ก็มีมุมผ้าห่มมุมนี้นะครับที่เราอัด มุมเต็นท์ด้านขวามือเอาไว้นะครับ
ปกติ
พวกนี้เอาอยู่นะครับ สรุปก็คือ บริเวณพื้นเต็นท์นะครับกันน้ำได้อยู่ ครับบริเวณตะเข็บ ที่สำหรับหลังของผมเองนะครับ มีหนึ่งจุดที่มีน้ำซึมขึ้นมาเปียก ผ้าห่มนิดหน่อยนะครับ น่าจะเป็น เทียบจากผ้าห่มแล้วน่าจะเป็นแถวๆนี้ อาจจะเกิดจาก รอยพับนะครับ ทำให้ซีลมันมีการรั่วซึม มีนิดนึงนะครับตรงตะเข็บตรงนี้
มุมนี้แหละ มุม
แต่ว่าไม่ได้รั่ว แบบ
เยอะแยะ
ทั้งหมดของตะเข็บนะครับ มีแค่จุดเดียวจากที่เราเช็คผ้าห่มนะครับ <coughs> แล้วก็ ที่น้ำรั่วเข้าได้จริงๆก็คือบริเวณมุมเต็นท์นี่แหละครับ เข้าทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นเวลากางนะครับก็ ถ้าหากว่าเจอ ฝนตกนะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงเอาข้าวของที่เปียก
จะดูใกล้ๆ
ไปไว้บริเวณมุมเต็นท์นะครับ นอกนั้น ก็ถือว่าป้องกัน น้ำซึมเข้ามาได้เป็นอย่างดี
ได้ดี
ตอนนี้น้ำก็ยังเต็มพื้นอยู่นะ สำหรับการทดสอบของพวกเราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ เอาผ้าห่มเอาหมอนเข้าไป ปูแล้วก็นอนทับจริงๆเลยนะครับเป็นเวลา20นาทีเต็ม ปรากฏว่าสรุปนะครับ บริเวณมุมเต็นท์ถ้าหากว่ามีน้ำท่วมมุมเลยน้ำจะซึมเข้าได้นะครับ ที่ทดสอบก็คือมุมซ้ายมุมขวาด้านนู้นนะครับส่วนด้านนี้น้ำไม่ถึงนะครับ แล้วก็บริเวณที่ซีลตะเข็บนะครับสำหรับรุ่น XL ที่มีการ เย็บพื้นต่อกันนะครับ เฉพาะเต็นท์ของผมนะครับมีจุดที่ น้ำซึมอาจจะรูเล็กๆนะครับ มาเปียกผ้าห่มอยู่1จุดเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นบริเวณอื่นของตะเข็บก็ ไม่มีร่องรอยของน้ำนะครับ
ไม่มี
ก็ถือว่า ไม่ต้องเป็นห่วงมากนะครับสำหรับตะเข็บ ที่ห่วงก็คือบริเวณมุมเต็นท์นะครับบริเวณมุมเต็นท์ถ้าหากว่าเราไปกาง
อืม
ในสถานการณ์ฝนตกแล้วน้ำไหลลาดใต้พื้นเต็นท์นะครับ ก็อาจจะต้องเอาสิ่งของที่มันจะเปียกน้ำได้นะ ออกห่างจากมุมเต็นท์นิดนึงนะครับอาจจะเอาผ้าคีริ้วไปอุดไว้ เนาะ
แต่น้ำเรามันสูงมากเลยนะ
5 เซน5 เซน
5 เซนคือเราขังมันไว้ไง
ก็คือ ถ้าเราไปทริปหน้าฝนจริงๆก็คงไม่มีใครไปกางอยู่ในที่เป็นแอ่งที่น้ำมันจะเข้ามาท่วมขนาดนี้นะครับ
อืมไม่มีใคร แอ่ง อ่า ก็คงจะไหลแบบไหลลาดไหล
มันเป็นแค่น้ำไหลผ่านนะครับไหลลอดเข้ามาใต้นะครับ การทดลองนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ ยังไม่เคยเอาเต็นท์ไปกาง เนาะ
อืม
บริเวณที่
น้ำ
ฝนตก
ฝน
เพราะว่าเราตั้งแต่ซื้อมาเราก็ยังไม่เคยเอาไปลองนะครับก็เลยลองที่บ้านช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวด้วย
มีน้ำแหละ
คนที่กำลังอยากซื้อเต็นท์นะครับแล้วก็เป็นห่วงว่า วิดาลิโดพื้นจะกันน้ำได้ไหมเพราะว่า อีกยี่ห้อหนึ่ง
มา
อยากเข้าข้อง
มานี่มานี่
อีกยี่ห้อหนึ่งรู้สึกว่า
อืม
การเคลือบกันน้ำจะ มีตัวเลขที่สูงกว่าของวิดาลิโดนะครับซึ่งก็ทดลองแล้วว่าวิดาลิโดที่เราใช้อยู่เนี่ย ก็สามารถกันน้ำได้จริงนะครับถ้าหากว่าเจอสถานการณ์
ครับครับ
ฝนตกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยและก็ตอบโจทย์เราด้วยแล้วก็คงจะตอบโจทย์ ท่านผู้ที่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องการกางเต็นท์กลางสายฝนนะครับระหว่างที่ ฝนตกเราจะต้อง ขนข้าวขนของขึ้นหนีไว้บนรถไหมนะครับ ก็เห็นชัดแล้วนะครับว่าเราไม่ต้องขนก็ได้นะครับไม่เปียก นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรสาระอะไรดีๆนะครับเราจะนำมาฝากกันอีกสวัสดีครับ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามช่องให้พวกเราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์
พันซับพันซับ <laughs>